เปลี่ยนความเชื่อของคุณสู่ความมั่งคั่ง เราทุกคนมีอิสระที่จะสร้างความเชื่ออะไรก็ได้ ดังนั้นในเรื่องของเงิน จงมองตัวเองว่า ฉันมั่งคั่ง และฉันอนุญาตให้เงินไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันกำลังใช้เงินเพื่อให้ชีวิตของฉันและคนอื่นดีขึ้น ฉันซาบซึ้งต่อความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันในทุกระดับ ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง และได้พบกับชีวิตที่งดงามและสะดวกสบาย ให้คุณพูดและฟังบ่อยๆ เพื่อเปลี่ยนความเชื่อของคุณสู่ความมั่งคั่ง